ตัดไปสั่นไปนะครับ ในส่วนของเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ สาเหตุคืออะไร มาดูกัน ตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้า เอ็น บี สี่หนึ่งหนึ่ง ครับ รุ่นแรกๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณสิบ สิบฟันนะครับ ไอแกนในนะครับ เก้ามิลสิบฟัน ตัวนี้ปัญหาก็เห็นอยู่นะครับ เห็นไหมลูกปืนลงมาหมดแล้วนะครับ แตกละเอียดเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะ ลูกปืนน่าจะหลุดออกมาหมดแล้วครับ อาการก็คือสั่นสั่นมากครับ ตัดไม่ได้เลยครับ ก็คือถ้าสตาร์ทเครื่องนี่คือร้านไม่กล้าสตาร์ทนะครับ กลัวมันบินนะครับใบ เพราะว่าดูลักษณะแล้วแบบน่ากลัวมากครับตัวนี้ นี่ครับ พอถอดใบอะไรออกมาเสร็จเรียบร้อยเห็นไหม ไม่มีเหลือเม็ดในสักเม็ดเลยครับร่วงมาหมดแล้วนะครับ ก็คือถ้าเป็น ลูกปืนแตกลักษณะเนี้ยค่อนข้างที่จะเอาออกยากนะครับ ตัวตัวในออกไม่ยากครับ แต่ไอตัวขอบอะตัวขอบนอกครับ ค่อนข้างจะออกยากครับ ตัวนี้ต้องต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ในส่วนของตัวนี้เนาะ เนี่ยครับ ก็สาเหตุก็น่ามาจากไม่เคยอัดจระบีนะครับ มันแห้งจัดนะครับ เนี่ยแล้วก็ไอซีลที่กันตรงเนี้ยหายไปนะครับ เหลือแต่ขอบมันนะครับ ยางเป็นยางหายไปแล้วนะครับ ตัวนี้นี่เห็นไหมขอบซีล แล้วก็ตัวนั้นเป็นบูทนะครับ มีเศษหญ้าอะไรเข้าไปอัดเต็มเลยครับเนี่ยลูกปืนแตกหมดเลยนะครับ ตัวนี้ถอดออกมาแล้วครับเห็นไหม ไม่มีจระบีเลยนะครับ ก็ทำการล้างเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ล้างแล้วนะครับ ฟันเฟืองก็ยังสวยอยู่นะครับ ตัวนี้แต่ว่าเราไม่รู้ว่าขนาดลูกปืนมันเบอร์เท่าไหร่นะครับ เราจะจับใส่เลยไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาวัดนะครับ วัดขนาดขอบนอกและรูในแล้วก็ความหนา แล้วขอบข้างนอกอีกทีแล้วเรามาเทียบนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมวัดถ้าเราไม่รู้เขาต้องวัดแบบนี้ครับ แล้วก็พอจบมาก็จะเป็นเบอร์หกสองศูนย์สองนะครับ ตัวนี้เราก็จะใช้แบบ ไอของโคโยนะครับ เปลี่ยนให้ลูกค้าไปนะครับ ปอกเสื้อก็ล้างเรียบร้อยแล้วครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ นี่ก็ใส่ลูกปืนครับ ตามนี้แหละครับ ใส่ลูกปืนเข้าไปนะครับ ก็การใส่ก็ไม่ได้ยุ่งยากครับ ใส่เข้าไปแล้วเราก็หาไอตัวบล็อกก็ได้ครับที่มันมีวงในวงรูเข้ากับวงในครับ แล้วก็ตอกเข้าไปครับ ก็จะได้ลักษณะนี้เห็นไหม เนี่ยครับ แค่นี้ก็ได้แล้วครับ ตัวนี้ก็เป็นจระบีนะครับ เราก็ใส่เข้าไปให้หนักเลยครับ เพราะว่ามันไม่เคยเจอจระบีมานะครับ ตัวนี้เราก็จะอัดอัดให้เต็มที่เลยครับ ตัวนี้ใส่เข้าไปเลยครับ เพราะว่าสำคัญนะครับ เพราะว่าเฟืองอ่ะมันร้อนนะครับ ตัวนี้มันจะไปช่วยได้เยอะเลยนะครับ ในส่วนของจระบีบางคนน่ะ ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยอัดเลยนะครับ แล้วก็บอกว่าหัวเกียร์เนี่ยไม่ทนเลย เดี๋ยวก็พังเดี๋ยวก็พังนะครับปัญหาอยู่ที่จระบีครับ ต้องพยายามอัดครับ แล้วยิ่งเราใช้บ่อย เราก็ต้องอัดบ่อยๆนะครับ เพราะว่ามันสามารถออกมาได้นะครับ ตัวนี้ยังเนี่ยลูกปืนตัวนี้ก็ตอกเข้าไปนะครับ ก็หา อะไรก็ได้ที่วงในเท่าๆกับที่เท่ากับวงในครับแล้วต่อเข้าไปเนี่ยครับตัวนี้เห็นไหมเสร็จแล้ว ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็อย่าลืมคลิปล็อกนะครับมันจะมีทั้งตัวที่ด้านท้ายแล้วก็ ด้านหน้าเนาะตัวนี้ในส่วนของหัวเกียร์นะครับก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับก็ประมาณนี้ครับในการซ่อมในการเปลี่ยนหัวเกียร์นะครับก็คือถ้าเป็นหัวเกียร์ของแท้นะครับตัวนี้เป็นของแท้ติดติดเครื่องมานะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนลูกปืนอะไรเงี้ยดีนะครับแต่ได้ดีนะครับเพราะว่ามันก็จะกลับไปใช้งานได้ดีถ้าเราเลือกลูกปืนที่เกรดดีๆหน่อยนะครับแต่ถ้าถ้าเป็นเป็นงานจีนนะผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเสื้ออะไรเงี้ยมันจะสึกง่ายกว่านะครับตัวนี้ก็มีซีลนะครับเห็นไหมใส่เสร็จแล้วนะครับเป็นซีลกันกันหญ้ากันอะไรเข้าไปนะครับมันจะครอบอยู่กับไอตัวบูทข้างในครับตัวนี้ผมจะใส่ตัวตัวบังข้างบนให้ลูกค้าไปด้วยนะครับหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เนี่ยครับเพราะอันเดิมมันแตกหักไปแล้วนะครับมันทำให้หญ้าเข้าไปพันหัวเกียร์แล้วก็ยัดเข้าไปในนี้ได้นะครับตัวนี้เราก็ทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตัวนี้ก็ยึดน็อตสามตัวก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับก็สามารถที่จะใส่ใบอะไรได้ก็ไม่ชนนะครับเพราะไอเนี่ยเขาออกแบบมาให้ตรงกับรุ่นของเขาอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือหัวเกียร์โรบินนะครับสิบฟันนะครับ ตัวนี้ขนาดสิบฟัน แล้วก็เป็นหัวเกียร์ที่ค่อนข้างเฟืองค่อนข้างใหญ่นะครับเฟืองข้างในนี่ขนาดไม่เจอจระบีเลยนะครับเฟืองก็ยังแบบว่ายังคมอยู่เลยครับแทบจะไม่สึกเลยนะครับตัวนี้ในส่วนของตัวนี้เนาะเดี๋ยวเราใส่เสร็จแล้วลองใส่ใบมีดแล้วเราลองหมุนดูนะครับว่าดูความคล่องความฝืดอะไรของนะครับเนี่ยผมจับโยกแล้วครับคือไม่มีการสั่นคลอนแล้วครับสาเหตุที่มันสั่นมันคลอนเพราะว่าลูกปืนมันแตกไปหมดแล้วมันเหลือแต่แกนกลางครับเวลาเราใช้ก็โยกนะครับก็โชคดีไปครับที่เขาสังเกตเห็นว่าเครื่องเขาอะมันมันไอสั่นแล้วก็แบบ ใบใบมันโยกได้เยอะเกินไปนะครับเขาเลยหยุดใช้งานแล้วมาให้เช็คดูนะครับก็พอเรามาดูแล้วก็คือหัวเกียร์เรียบร้อยครับลูกปืนแตกยังไงก็ระมัดระวังในการใช้เครื่องมืออุปกรณ์กันด้วยนะครับสวัสดีครับ